สวัสดีค่ะ ช่องหนูแหม่มพาแซ่บค่ะ ค่ะมื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะมื้อนี้หนูแหม่มเฮ็ดแนว กินเป็น นี่ค่ะ บองปลาแดกจ้า แล้วก็มีไข่ต้มค่ะ ไข่ต้มแล้วก็มีเป็นอัน เนี่ยค่ะ ตับลวกค่ะ สมุนไพรเด้อแล้วก็มีอันพวงไข่ค่ะพวงไข่สมุนไพรจ้าผักแกล้มก็สิมีส้มผักเสี้ยนจ้าส้มผักเสี้ยนเด้อค่ะเนี่ยค่ะส้มผักเสี้ยน มี บะเขือเปราะค่ะบะเขือม่วงหอมแดงแตงกวาค่ะแล้วก็ผักกระถินจ้า กินข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะมื้อนี้บ่ได้นึ่งเองเด้อค่ะ บ่ได้นึ่งก็เลยไปซื้อมาห่อ10 บาทจ้ะห่อยีอยู่ค่ะเนี่ยค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ ข้าวแลงจ้ะข้าวแลง นี่จ้ากุยคำยีๆค่ะปลาแดกบอง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไข่สมุนไพรค่ะ แซ่บอยู่ค่ะ นี่ส้มผักเสี้ยนค่ะบองปลาแดก กุยกันค่ะ ส้มผักเสี้ยนจ้า ไข่ต้มค่ะ นี่จ้า ข้าวแลงนะจ้าข้าวแลง นะคะ ส้มผักเสี้ยนนี่ก็ ไปเมืองตลาดนัดมาจ้ะ เห็นเขาขายกันเลยโอ้เป็นตาแซ่บตลาดกันเลยซื้อมาจ้ะ กึ๋นจ้ะกึ๋น อันนี้ต้มสมุนไพรด้วยค่ะ ปลาแดกบอง นี่ค่ะ กระถินบ้านเฮาค่ะ นี่ค่ะ ตับไก่ สมุนไพร คุยปลาแดก มะเขือนี่เปาะดีค่ะ จ้ะ งากระถิน คุยปลาแดกค่ะ หอมแดง นี่ค่ะ แต่สมุนไพรด้วยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แซ่บอยู่ค่ะ นั่นจ้า ปลาแดก กรอบพอดีค่ะ นี่ค่ะ งากระถิน ปลาแดกบอง อันนี้ไม่ได้ผัดด้วยค่ะ ปลาแดกอีสานเลย นี่ค่ะ ไข่จ้ะ มันค่ะ สมบักเสียนค่ะ บ้านเฮามากินนะคะจั่งซี้ กระป่นกะแซ่บจ้ะ ปลาแดกบองกะแซ่บ เขือเปาะ หน่อย เขือเปาะค่ะ ปลาแดกนี่หอม หอมเครื่องค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่ค่ะ นี่ค่ะ พวกนี้มีตับนำเด้อค่ะ มีตับแล้วก็มีหัวใจค่ะ นะคะ หัวใจไก่ กินคำใหญ่หลายบ่ได้ค่ะ มันแข็ง <laughs> ตับมันแข็ง เข้ากันอยู่ค่ะ แซ่บ แตงกวาค่ะ เข้ากันอยู่จ้ะ ไข่พวง อ่อน แตกในปากอยู่ค่ะ น่ะ ตับปุ๋ยเลยค่ะ แซ่บๆ นี่ค่ะ ส้มผักเสี้ยน หอมแดงจ้า นี่ค่ะ ใช่ค่ะ หัวใจ นี่ค่ะ หัวใจ หอม หอมข่าตะไคร้ จ้ะ <laughs> นั่นจ้ะ ฟินค่ะฟิน มองค่ะ พวงไข่อ่อน เนี่ย แซ่บค่ะแซ่บ เนี่ย เนี่ยค่ะ มา6 โมงแลง นะจ๊ะ ปลาแดกบอง กินกับหยังก็แซ่บค่ะ กินเปล่าๆก็แซ่บ มันบักเสียนค่ะ นี่นะ โอ้ย น้ำห้อยอยู่ค่ะ เขือม่วงค่ะ เอา พวงไข่อันสุดท้ายค่ะ แตกในปากเลยค่ะ หัวใจค่ะ นี่จ้ะหัวใจ ค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะหนูแหม่มก็ขอจบคลิปส่ำนี้นะคะอาหารที่มากินให้มึงก็เป็น ต้มสมุนไพรอันเครื่องในไก่จ้ะเครื่องพวงไข่อ่อนแล้วก็มีไข่ต้มแล้วก็มีบองปลาแดก จังใดอย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หนูแหม่มด้วยนะคะสวัสดีค่ะ